สี่หัวข้อนี้นั้นจะเป็นหัวข้อปัจจัยสำคัญมากๆนะครับในการที่สินค้าของคุณเวลาส่งไปแล้วเนี่ยอาจจะโดนการตีกลับมาก็เป็นไปได้ครับ สวัสดีครับน็อตครับ
สวัสดีค่ะ ออมค่ะ
กลับมาเจอพวกเรากันอีกรอบกับรายการ ซี พี แอล
What is
มันคืออะไรนะครับ เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวน่าสนใจสำหรับใครก็ตามที่นิยมฮะส่งของไปต่างประเทศหรือว่าสั่งของเข้ามาแต่เคสเนี่ยจะเกิดขึ้นบ่อยมากนั่นก็คือว่าสินค้าของเราทำไมถึงโดน
ตีกลับ
ตีกลับซะงั้นนะครับ
ใช่
มันเกิดขึ้นได้บ่อย แต่วันนี้คุณต้องฟังว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร อะไรบ้างที่มันจะสามารถทำให้สินค้าเราโดนเด้งกลับมาได้นะครับ เพราะจริงๆสินค้าตีกลับเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของสินค้าโดนกลับมาประเทศเราไง
ค่ะ
คุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมถูกไหมทั้งเรื่องแบบสินค้าส่งไปแล้วนะครับ
ใช่
โดนตีกลับมาบางคนโดนทำลายต้องเสียเงินบาททุกสตางค์ในแต่ละขั้นตอน
เสียเวลาด้วยใช่
เสียเวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเราอย่างมากที่สุด
ค่ะ
<laughs> นี่คือคลิปที่คุณต้องฟังครับ
เค number one
พูดถึงเรื่องของโดนตีกลับก่อนน้องออม อะไรบ้างที่เป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้สินค้าโดนตีกลับมาได้บ้างครับ
ค่ะเหตุผลแรกนะคะที่โดนตีกลับก็คือการที่ผู้ส่งอะค่ะแจ้งชื่อแล้วก็ที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรค่ะไม่ถูกต้องก็คือเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆเนาะที่อาจจะแบบพลาดต้องใส่ใจอืม
ณ จุดๆนี้สำคัญมากเลยนะสำคัญมาก
<laughs> ใช่สำคัญค่ะ
ชื่อผิดอะไรผิดไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของที่อยู่จัดให้ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
มีไหม
อย่างที่สองเลยก็คือเวลาที่ส่งไปอะค่ะไม่สามารถติดต่อผู้รับปลายทางได้
ทำไมผู้รับเป็นไรครับ
เอออาจจะแบบว่าไม่ได้มีการเช็คสถานะ
สถานะของผู้รับ
สถานะของสิคะ
<laughs>
Oh my God!
ไม่ได้ใช้สถานะของของว่าจะมาส่งวันนี้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่อยู่ทำธุรกิจนู่นนี่นั่น
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะก็คือ ควรเช็คสถานะสม่ำเสมอใช
ให้เรียบร้อยก่อนว่าของจะมาถึงวันนี้แล้วนะ
่ ใช่ค่ะ
อ่าเพื่อแบบ standby เพื่ออยู่รับนะครับอ่าเคสที่สองมีไหมครับ
ค่ะ เคสที่สามค่ะก็คือเวลาที่เราส่งของไปเนี่ยบางอย่างอาจจะเป็นของต้องห้าม
อุ้ย
หรือว่าของกำกำกัด
กำกับไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ใช่ ไม่ได้เลยอย่างของต้องห้ามเนี่ยบางทีศุลกากรค่ะอาจจะสุ่มเปิดตรวจคือถ้าเขาเจออะก็คือจะถูกทำลายเลย
ศุลกากรเนี่ยเวลาเขาสุ่มเปิดตัวเขาสุ่มยังไง
ขึ้นอยู่กับการสำแดง
อ่า
หน้ากล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคก็เกิดขึ้นได้เสมอเป็นพิธีการคลาสสิกเลยกันว่าเขาจะต้องสุ่มตรวจถูกไหมอ่าเช่นแบบคุณส่งล็อตไปเยอะอ่ะมีอะไรที่มันน่าสงสัยขึ้นมาเอ๊ะทำไมส่งเยอะหรือส่งแบบส่งน้อยเกินเขาก็ตรวจได้มันบอกไม่ได้เลยจริงไหมเพราะฉะนั้นทำให้มันถูกต้องเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่
ใช่ค่ะ ใช่
perfect ที่สุด
ค่ะอย่างของต้องห้ามเนี่ยก็หลีกหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงใช่
นะครับ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงไป
<laughs>
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ส่วนของกำกัดก็คือถ้าหากว่าต้องมีเอกสารอะไรก็แนะนำให้ทำเตรียมเอาไว้ก่อนใช่
เอกสารต้องพร้อมนะครับอ่ะมีไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างสุดท้ายเลยนะคะก็คือสินค้าค่ะถูกปฏิเสธที่ปลายทาง
ครับ
อาจจะเกิดจากการที่ผู้รับกับผู้ส่งอะค่ะมีการเจรจากันไม่ดี
คุยกันไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
จะเกิดเห็นเห็นสำหรับสินค้าที่แบบจ่ายปลายทางถูกไหมอ่ะสินค้าโดนปฏิเสธถ้าอย่างในประเทศไทยเราจะเห็นบ่อยครั้งมากเวลาที่แบบมาส่งของเก็บเงินปลายทางเงี้ยเนาะ
ใช่
อยู่ดีๆตอนซื้อไม่ค่อยมีสติมีความอยากล้วนๆสุดท้ายแล้วสติมาปัญญาเกิดนี่กูซื้ออะไรลงไป ไม่เอาแล้วครับไม่รับแล้วเคสนี้เกิดขึ้นบ่อยครับแต่ว่าเวลาเราไปต่างประเทศในไทยอาจจะยังไม่มีผลเท่าไหร่ไงถูกไหมแต่ไปต่างประเทศทุกอย่างก็เป็นเป็นเรื่องของราคาเป็นเรื่องเงินทั้งหมดเพราะฉะนั้นครับก็สี่หัวข้อนี้นั้นจะเป็นหัวข้อปัจจัยสำคัญมากๆนะครับในการที่สินค้าของคุณเวลาส่งไปแล้วเนี่ยอาจจะโดนการตีกลับมาก็เป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อรู้แบบนี้แล้วเนี่ยเป็นข้อมูลที่ดีนะในการที่เราจะส่งสินค้าไปก็
ใช่
make sure กับฝั่งตรงข้ามให้กับผู้ผู้รับให้เรียบร้อยนะครับว่าจะไปส่งของวันนี้วันนี้กำหนดสถานะไปให้ดีแล้วอย่าลืมเรื่องของเอกสารสำคัญทุกอย่างนะครับเรื่องสินค้าที่จะไปดูให้เรียบร้อยครับนะครับนั่นคือการที่ทำให้ลดการตีกลับมาได้อย่างมากที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะนะครับแต่ว่าใครก็ตามถ้าเกิดว่าอยากจะได้ข้อมูลเรื่องของสินค้าแบบนี้นะครับได้รับคำปรึกษาเรื่องของการจัดส่งแบบนี้สามารถติดต่อมาคุยพวกเราได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับใครที่วันนี้ดูคลิปแล้วเนี่ยอยากจะมั่นใจที่สุดว่าสินค้าของเราส่งไปแล้วเนี่ยจะไม่โดนตีกลับมานะครับสามารถเข้ามาปรึกษาพวกเราได้ครับในเรื่องของข้อมูลเนาะเราให้ได้ยินดีเสมอครับในเว็บไซต์ ซี พี แอล อินเตอร์ ดอท คอม ครับผม
ค่ะหรือติดต่อพวกเรานะคะได้ที่ ไลน์ แอดค่ะหรือว่าแฟนเพจ Facebook นะคะ CPL Inter ค่ะก็เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ที่
Description ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็ยังไงเข้ามาคุยกันได้นะครับผมน้องออมจะรอรับสายปลายทางอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วน้องออมก็จะส่งไปให้กับผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับในแต่ละเคสไปนะครับยังไงก็ตาม CPL What Is ของเรานะครับก็วันนี้น่าจะเป็นข้อมูลให้ประมาณนี้นะครับส่วนใน อี พี หน้า อี พี หน้าจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจนั้นก็ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่วันนี้ดูคลิปแล้วเนี่ยอยากจะมั่นใจที่สุดว่าสินค้าของเราส่งไปแล้วเนี่ยจะไม่โดนตีกลับมานะครับสามารถเข้ามาปรึกษาพวกเราได้ครับในเรื่องของข้อมูลเนาะเราให้ได้ยินดีเสมอครับในเว็บไซต์ ซี พี แอล อินเตอร์ ดอท คอม ครับผม
ค่ะหรือติดต่อพวกเรานะคะได้ที่ ไลน์ แอดค่ะหรือว่าแฟนเพจ Facebook นะคะ CPL Inter ค่ะ
ก็ยังไงเข้ามาคุยกันได้นะครับผมน้องออมจะรอรับสายปลายทางอยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วน้องออมก็จะส่งไปให้กับผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับในแต่ละเคสไปนะครับนะครับเรื่อยๆเลยนะครับก็พูดไปเรื่อยๆนะฮะก็ยังไม่กดกันอีกเนาะกดได้แล้วเอาอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับยังอีกเหรอครับไอ้นี่ก็จะขำอย่างเดียวเลยเหรอฮะไม่คิดจะพูดช่วยเหลืออะไรกันเลย